เฮ้ยทำไมมัน สังเกตสามล้อไหม พอรถติด คนนั่งก็เครียดยิ่งกว่าอีกพอนั่งดูมันไป รู้ไหมเราติดกันหมด เราติดกันเร็วด้วยนะ เวลาเราต้องการจะตรงไปในทางแยกสังเกตไหมเรามักจะกดไฟ emergency ติ้งติ้งแล้วเราก็ตรงไป แต่รู้ไหมว่าเมืองนอกเขาไม่ได้ใช้วิธีนี้ไฟ emergency มีไว้สำหรับรถเสีย เท่านั้นถ้าคุณจะตรงก็ตรงไปดิ แค่คุณไม่เปิดไฟเลี้ยวเขาก็รู้แล้วว่าตรง แต่เพียงเพราะมีรถ10ล้อเริ่มเอาไว้เมื่อ10กว่าปีก่อน ตอนนี้ทั่วประเทศ มันเร็วขนาดนั้น จะตรงไปก็ต้องเปิด ยังไม่พอเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานั่นเองอาจจะมี10ล้อเมื่อจะขอทางเลี้ยวซ้ายเข้าซอยหรือเลี้ยวขวา เปิดไฟ เปิดไฟนะเปิดไฟใหญ่กระพริบใส่ ไม่นานนักไม่ถึง10ปีตอนนี้ทุกคนถ้าจะ ไม่ให้ทางใคร <laughs> ก็จะเปิดไฟ ไล่เขา ว่าฉันจะเข้าซอยแล้วนะถ้าอีกคนมันจะไม่ให้เหมือนกันมันก็จะเปิดกระพริบใส่แล้วบอกฉันยังไม่ให้อ่ะมีอะไรป่ะ แล้วเชื่อไหมตอนนี้แค่ขนาดสาวๆนะ เพิ่งได้ใบขับขี่มาหรือยังไม่ได้ใบขับขี่ติดแล้วนะเดี๋ยวนี้ติด จะขอเข้าเลี้ยวเข้าซอยที่เปิดไฟกระพริบใส่หน้าเขา หรือจะไม่ให้ก็เปิดกระพริบฉันไม่ให้ตกลงมันยังไงกันแน่เนี่ยตกลงขออนุญาตหรือข้าจะเอา งงนะครับ และอีกคนนึงตอบกลับมาบอกข้าจะไม่ให้หรือเชิญไปซะ เดี๋ยวนี้เราเร่งร้อนกันมากเวลาเราอธิษฐานก็เหมือนกันพระเจ้าต้องการให้เราสงบที่สุด เพื่อที่พระองค์จะตรัสตอบสังเกตพระเจ้าสร้างอาดัมและเอวามาในสวนพระองค์เดินกับพวกเขาและพระองค์สนทนากับเขาในสภาพที่สงบที่สุดแล้ว พระเจ้าสร้างเรามาแบบนั้นแต่วันนี้เราอธิษฐาน5นาที2นาทีด้วยซ้ำไปให้จบไวๆในขณะที่เราอธิษฐานเราเปิดโทรทัศน์กบไปด้วย ทุกอย่างเราทำเร่งเร่งเร่งแล้วพอไม่ได้คำตอบที่เราต้องการเราไปหาผู้เผยพระวจนะ พอไปหาผู้เผยพระวจนะไม่ได้เราก็วางขนแกะเราอาจจะไม่ได้วางขนแกะแบบนั้นเราอาจจะบอกถ้าเป็นน้ำพระทัยขอให้สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วมารมันก็ทำให้เกิดขึ้นแล้วพอมารมันทำให้เกิดขึ้นเราก็เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าและในที่สุดเราก็ติดกับดักของมันแล้วมันก็ทำลายชีวิตของเรา เราจะมีเวลาเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมในแต่ละวัน ที่จะสงบจริงๆกับพระเจ้า ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมด ปิดมือถือทั้งหมด คุณสามารถเปิดได้คือเปิดเพลงนมัสการพระเจ้า เพลงคลอบรรเลงนมัสการพระเจ้า ใช้เวลาสงบกับพระองค์ อธิษฐานกับพระองค์ และไม่ใช่อธิษฐานผูกขาดแบบข้าขอเสร็จแล้วไปแล้ว แต่เป็นการอธิษฐานแล้วให้นิ่งสงบอยู่ต่อพระพักตร์ของพระองค์ ในเวลานั้นแหละที่เสียงเบาๆ จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ในเวลานั้นแหละการทรงนำการรับรู้จากภายในจะเกิดขึ้นกับเรา และพระองค์จะนำเราไปสู่ชัยชนะในทุกด้านในชีวิตของเรา เอเมน
เรียน
มีอยู่คนหนึ่ง มีคนมาขอให้เขาลงทุน เขาเป็นนักลงทุน โครงการมันดีมาก คิดสมการทั้งหมดมันต้องได้เงิน แต่เขาจะไม่ตอบตกลง เขาจะขอเวลาอธิษฐานสงบกับพระเจ้าสัก3วันเป็นอย่างน้อย 3วันต่อมาพอเจ้าตัวมาเขาจะบอกได้เลยว่าเขาจะเอาไม่เอา เขาจะรู้จากข้างในเลยว่าพระเจ้าอนุญาตหรือไม่ แล้วพอเขาบอกว่าไม่ทั้งๆที่โครงการนั้นมันควรจะได้เงิน คนนั้นได้ไปหาผู้ลงทุนรายใหม่แล้วได้ เพราะมันน่าลงทุนปรากฏว่าเจ๊ง แต่กลับกันแล้วมีบางรายมาขอให้เขาลงทุน ดูโครงการแล้วคำนวณทั้งหมดแล้วมันไม่น่าจะได้ แต่พระเจ้า ได้ตรัสตอบเขาในช่วง3วันที่เขาสงบกับพระองค์นั่นแหละ เขาลงทุนตามนั้น ปรากฏทำเงินได้มหาศาล ในช่วงที่เศรษฐกิจพังและทุกคนไม่มีใครได้กำไร มีเขา คนเดียวที่ได้กำไร ไม่เคยเสียแม้แต่สลึงเดียว เป็นไปได้ไหมที่พระเจ้าจะนำคุณแบบเดียวกัน เป็นไปได้ไหมที่พระเจ้าจะนำคุณสูงขึ้นทางเดียวไม่มีต่ำลง เป็นไปได้ถ้าเกิดคุณให้เวลากับพระองค์ ให้เวลาพระองค์นำคุณจากข้างใน วันนี้เมื่อคุณร้องทูลพระองค์ตรัสตอบ และพระองค์ตรัสตอบจากที่ประทับอันบริสุทธิ์ของพระองค์ คือในหัวใจของคุณ ค้นลึกเข้าไปในหัวใจของคุณแล้วคุณจะพบพระเจ้า หาเวลาสงบเข้าไปในส่วนที่ลึกที่สุด แล้วคุณจะพบกับพระองค์ ให้เราขอบคุณพระองค์นะครับ ร่วมกัน พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ เราขอเริ่มต้นใหม่ ปีใหม่ ปีนี้ที่จะแสวงหาพระองค์มากขึ้น ใช้เวลากับพระองค์มากขึ้น รับคำตอบจากพระองค์มากขึ้น ให้พระองค์นำชีวิตมากขึ้น เราขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับการทรงนำตลอดปีที่ผ่านมา ลูกขอ พระคุณพระองค์สำหรับการทรงนำตลอดปีใหม่นี้ ที่พระองค์จะนำเราสูงขึ้นทางเดียวไม่มีต่ำลง ให้เราเป็นหัวไม่ใช่หางอยู่เบื้องบนไม่ได้อยู่เบื้องล่าง สวนกับทุกเศรษฐกิจพระองค์ได้จัดเตรียม เพราะพระองค์ได้จัดเตรียมให้กับเราแล้วจากทรัพย์รุ่งเรืองของพระองค์ในพระคริสต์ ลูกขอบพระคุณพระองค์ที่ทรัพย์ของพระองค์ไม่เคยตกต่ำไปตามเศรษฐกิจ แต่ทรัพย์ของพระองค์รุ่งเรืองอยู่เสมอ เรามองพระองค์เป็นแหล่ง เรามองพระองค์เป็นที่พึ่งที่เราไว้วางใจผู้เดียว และเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับการจัดเตรียมที่ดี และขอบคุณที่พระองค์ตอบเราอยู่เสมอ และจะทรงนำเราตลอดไป ขอบพระคุณในพระนามของพระเยซูคริสต์ เอเมน
เรียน
ฮาเลลูยา
เรียน
วันนี้ได้อะไรบ้างไหมครับ?